ช่วง EVEREST TALK อันนี้มาจากไหนกันครับพี่
นครศรีธรรมราชครับ
ครับ
สงขลาค่ะ
อ๋อที่สายใต้สายใต้นะครับ
นี่ครับ
เราอันนี้มาเจอกันที่นี่ครั้งแรกหรือว่า
ใช่
อ๋อ ครั้งแรกเลยนะครับ อยากให้พี่ๆเล่าถึงสมัยก่อนที่เราออกไปแคมปิ้งทำไมเราถึงอยากออกมากันครับพี่
ก็เริ่มแรกเมื่อประมาณสัก 40 ปีที่แล้ว
โอ้โห ย้อนกลับไปไกลเลย
เรายาวนะ
ยาวเลยพี่ เดี๋ยวผมเบรกให้
สิที่เที่ยวแต่ปฐม
ก็เป็นคนชอบเที่ยวนะ
ครับ
ชอบเที่ยวมากเที่ยวตามธรรมชาติภูเขา
ครับ
ตอนแรกก็คือเป็นเต็นท์เล็กๆ
อ๋อครับ
ก็เจอเพื่อนก็เริ่ม adapt มาเรื่อยๆ
ครับ
แล้วก็พักไปตอนช่วงงาน
ครับ
ก็เพิ่งมาเมื่อ4-5 ปี ก็เริ่มที่จะ
เป็น
พักผ่อนละ
พักผ่อนละ
เริ่มพักผ่อนละ
ครับ
ก็เริ่มมีเพื่อนก็แนะนำมาก็เป็นเต็นท์โคแมน
ครับ อ๋อ
แล้วเป็นโคแมนพอโคแมนเสร็จ 60 แล้วไม่ไหวแล้ว
อืม
ก็เลยเปลี่ยนเป็น
ที่ไม่ไหวเพราะว่าอะไรพี่
โอ้โหมันหนักอ่ะ <laughs> มันยกเยอะ
อ๋อ
ขนของเยอะไม่ไหวอายุมากแล้วนะ
อ๋อ
ก็เลยนั้นเมื่อ2 เดือนที่แล้วก็มีงานที่ไบเทค
ครับ
แล้วบอกแฟนแบบเอาเถอะเปลี่ยนเป็นหลังคาดีกว่า
เออ
ครั้งนี้ first trip เลยครับ first trip
ใช่ first
กับเอเวอเรสต์
ใช่
อ๋อ นี่ first trip เลยใช่ไหมครับ
ความประทับใจครับ นอนบนหลังคาเป็นไงครับ
โอ้สบายเย็นเย็นสบายเพราะมีพัดลมเนี่ย
อ๋อ
accessory เยอะนะ
แต่ครับพี่คนอื่นบ้างครับเป็นไงบ้าง
ผู้กอง
ผู้กอง
โอเคครับ
ครับ
เด็กๆอะครับ ชอบเที่ยวธรรมชาติ
ครับ
ชอบเข้าป่า
เข้าป่า
แต่ว่าตอนนั้นมันเรายังเด็กๆอยู่มันก็ไม่มีทุนอะไรมากมายที่จะสร้างเต็นท์แบบนี้
ครับ
ก็มีความใฝ่ฝันอยู่ว่า
ครับ วันหนึ่ง
จะได้เต็นท์ติดหลังคารถ
ครับ
ก็ไปเจอเต็นท์หลังคาเอเวอเรสต์
ครับ
ก็
ปิ๊งเลย
ปิ๊งเลยครับ ไม่ดู
จัดเลย
จัดเลยครับไม่ดูเลย
ครับคุณอาเป็นไงบ้างครับ
เต็นท์นี่มา9 เดือนแล้ว
ครับ
นี่มาร่วมงานนี่ครั้งที่สอง
ครั้งที่สอง
ครั้งที่สอง
ครับ
ของเอเวอเรสต์
ครับ
แล้วว่าออกทริปนี่ก็ประมาณ100 ทริปแล้วนะ
โอ้โห
เยอะจริงเยอะจริง
ออกไป100 ทริปเลยครับ
กลางทุกวันกลางทุกวันหยุด
เสาร์อาทิตย์
ทุกวันหยุดไม่เคยหยุดเลย8-9 เดือนเนี่ย
ครับ
ไม่หยุดเลย
สบายมาก
กลางเมื่อไหร่
ง่ายเร็ว
ครับ
คือชอบมันสะดวกนอนตรงไหนก็ได้
อ๋อ
เคยมานอนระหว่างทางทีแล้วกลางถนนข้างถนน
ข้างถนนนอนเลย
นอนเลย
นอนเลย
เรียบร้อยนอนเลย
นอนเลย โอ้สบายเลย
สบายกลางสมกลาง
อ๋อ
กลางงานศพ
งานแต่ง
ไปงานแต่งก็กลางงานแต่ง
โรงเรียนก็
เจ้าภาพบอก
ไปโรงเรียนก็กลาง
นอนนี่นอนนี่เลย
นอนหมด
เป็นเพื่อนเจ้าบ่าว
ในวัดก็นอนมาแล้ว
ไปหาเพื่อนไปหาเพื่อนก็ไม่นอนบ้านนอนเต็นท์
นอนเต็นท์
นอนหน้าบ้านเพื่อน
เออ
ไม่เคยนอนบ้านไม่เคยนอนบ้าน
โอ้
ไปตรงไหนก็นอนเต็นท์ตลอด
ย
เราพกพาที่นอนไปแล้วสะดวกไปถึงปั๊บเรากางเลย
ก่อนติดเต็นท์เนี้ยนะ
ครับ
ก็คุยไปหลายแบรนด์
อืม
มาเจอของโต๊ะ
ครับ
หลังเพื่อน คุยกับโต๊ะเสร็จปั๊บลูกเช้าติดเลย
โอ้
ขึ้นลูกเช้าเลย
เราดูแบรนด์เดียว
ไม่รู้พูดอะไรเดี๋ยวพูดดี
<laughs>
โต๊ะว่าโอ้นะใจเย็นนะไม่ต้องรีบติดนะของแพงนะ
ครับ อืม
คิดดีๆมีหลายยี่ห้อ
ครับ เออ
บอกเงี้ยเอออย่าเขา
คุณน้าดูคุณน้าดูหลายๆยี่ห้อนะ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องรีบ
ไม่ต้องรีบร้อน
อืม
ลูกเช้าไปเลย
ไม่
ไม่รีบ
ไม่พี่ยังรุ่งเช้านะหนูแค่3 นาทีเองอ่ะ3 นาทีตัดสินใจอ่ะจ่ายสดเลย
จ่ายสดเลยโอ้
พี่ต้อมีของพี่ต้อมีของ
แล้วหลังการขายก็ดูแลตลอด
ไม่เร่งรีบนะว่าพี่โอนหรือยังพี่โอนหรือยังไม่มี
เออไม่
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวก่อนก็ได้ไม่เป็นไร
ขนาด
นั่นแหละ
จะหนูจ่ายแค่20,000นะ
อืม
พี่ต้อบอกไม่ต้องเดี๋ยวใจเย็นไปติดตั้งเกิดพี่ไม่ดีนะ
อ่า
เออพี่มาคืนได้
เออ
วันรุ่งขึ้นจ่ายหมดเลย
จ่ายหมดเลย
พี่ไม่ต้องรีบ
ติดเสร็จแล้วก็กลับไปก่อน
กลับไปก่อน
แล้วอีก2-3 วันค่อยส่งเลขบัญชีมาให้
อ่ามีอย่างนี้
แล้วก็แล้วเป็นห่วงตรงนี้เป็นห่วงคุยว่าเฮ้ยแล้วจะโอนตังค์ให้ใครเนี่ย
เต็นท์ก็อยู่แล้ว
เต็นท์อยู่แล้ว
เต็นท์ก็อยู่บนหลังคา
แทนที่ว่าจะขอจะเร่งรัดว่าให้โอนตังค์แล้วไหนโอนเลขบัญชีมาที่ไหน
คนซื้อเนี่ย
ให้
รัด
แต่ต้องบอกไม่ต้องรีบต้องบอกไม่ต้อง
คนซื้อบอกอยากกลัวอยากจะโอนแล้ว
เราก็อยากจะจ่ายมันก็ไม่อยากให้เอา
แล้วอยากจะเล่าประทับใจเหมือนมาทริปเนี้ยคือมาครั้งแรก
ครับ
ติดเต็นท์ไปประมาณ10 เดือนเนาะก็เราจะส่วนมากก็ไปส่วนตัว
ครับ
กลางที่บ้านหรือว่าไปเป็นครอบครัว แต่ว่าพอเห็นงานนี้ก็เลยแบบเราอยากจะรู้ว่าเป็นยังไงก็มาร่วมก็คือมาแบบฉุกเฉินค่ะ
ครับ
ไม่มีอะไรติดไม้ติดมือมาเลย ตอนนี้เป็นวงพลอยกันอยู่ค่ะ ทุกมื้อเลยค่ะรู้สึกว่าคือเราปลอดภัย แล้วเราอบอุ่นเหมือนมาเจอพี่เจอน้องเป็นครอบครัวรู้สึกว่าประทับใจมากๆ
โอ้ยขอบคุณมากๆนะครับพี่ครับ
ครับผมชื่อโจนะครับแฟนชื่อตะ
ครับ
ลูกชายชื่อเจ้า
ครับ
ครับ
อ๋อลูกชายนี่ก็ออกตลอดไหมพี่
อ๋อครับออกกับผมกับแฟนนี่ตั้งแต่2 เดือน
โอ้
2 เดือนแล้วก็ออกแล้วค่ะ
2 เดือนก็ออกเที่ยวกันแล้วเหรอ เล็กๆนี่นะ
ใช่
มันอยู่ในสายเลือด
โอ้โห
นอนเต็นท์ได้2 เดือน
แสดงว่านี่ก็คือแต่ก่อนพี่โจ๊กกับก็ออกกันตลอด
คือสายนี้อยู่แล้ว
อ๋อ
คืออย่างเมื่อก่อนเราก็พักตามโรงแรมตามรีสอร์ทเนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่
อ๋อ
มันคนละ feel
อ๋อ
ผมเนี่ยติดมา3 ปีแล้วแต่เพิ่งมา meeting ในครั้งแรก
ครับ
เพราะด้วยเวลาไม่ตรง
ครับอ๋อ
ก็รู้สึกดีอบอุ่นดี
อบอุ่นดีใช่ไหมพี่เมื่อคืนได้ออกไปเต้นกับเขาไหมพี่
ไม่ได้ไปพอดีแฟนกับลูกนอนแล้ว
อ๋อก็นอนก็เลยเร็วหน่อย
ใช่
ลูกเต้นข้างบน
ลูกเต้นข้างบนแน่
แฟนบอกเมื่อคืนนึกว่าพี่ป้างมาเลยเดินไปดูแป๊บนึง นึกว่าพี่ป้างมา
โคลนครึ่งหน้าแข้งเลยเมื่อคืน
เออตรงนู้นมันลื่นหน่อย
ครับครับ
แต่ว่าพอมีเต็นท์หลังคาก็สบายแล้วพี่โคลน
ได้บรรยากาศนะ ผมว่าได้บรรยากาศ
ได้บรรยากาศหนึ่งใช่ไหม
เต็นท์หลังคามันไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่จอดรถได้ระดับหนึ่งถึงจอดที่เราก็กางได้เลยเงี้ย ถ้าอย่างเต็นท์พื้นก็ต้องขนของเยอะอะไรเงี้ย
อันนี้ก็ดึงปุ๊บปุ๊บกางทับวางเก้าอี้นั่งทำกับข้าวได้แล้ว
นั่งได้เลย กาง awning นั่งนอนได้เลย
ครับ
นั่งเล่นนั่งอะไรได้เลย
ได้ครับขอบคุณมากมากนะครับทริปหน้าอย่าลืมมานะครับพี่ต้องเจอกันอีกนะ
ถ้าเวลาตรงกันมา
ได้ครับพี่
I'm John and I'm originally from Australia, but I've been in Thailand for 12 years now. Everything outdoor is good. So during the low season, I love camping. During high season, we have a sailing boat and we sail places and camp on that boat as well. So anything outside, เก่งมาก
เก่งมาก
ก็คือว่าปกติเป็นคนชอบแบบกิจกรรม outdoor กันอยู่แล้วอะไรเงี้ยเป็นบ้านที่ชอบทำ activity อะไรเงี้ยก็คือมันจะมีช่วง low season เวลาฝนตกนู่นนี่นั่นเราก็จะไม่ค่อยได้ออกเรือ
ครับ
คือเราจะมีเรือใบที่จะออกไปเวลา high season อยู่แล้ว ตอนช่วงพฤศจิกาธันวามกราอะไรเงี้ยเราจะไปทะเลอะไรเงี้ยคือพอมันมีช่วงฝนตกก็เลยจะไม่ได้ออกก็เลยแบบมาชอบ camping ก็เลยได้รู้จักกับ EVEREST ก็เลยแบบไปติดต่อแล้วก็เลยขึ้นหลังรถตอนนี้คือแบบว่าช่วงฝนตกไม่มีปัญหาเลยอยากจะไปเที่ยวไหนก็ไปได้เลย
อ๋อไม่ต้องกลัวแล้วต่อไปนี้สบายแล้วใช่
เที่ยวได้ทั้งปี
ครับก็ปกติเราก็เที่ยวประมาณเหมือน adventure ท่องเที่ยวอยู่แล้วใช่ไหมครับอ๋อก็โอเค
ใช่ประมาณนี้
อ๋อโอเคครับ
ชื่อเปียกครับ
พี่เปียกมาจากไหนครับ
มาจากฉะเชิงเทราครับ
ผมถามนิดนึงครับพี่เปียกทำไมถึงเลือกที่จะออกมา camping ครับพี่
เราจะได้มาพบปะสังสรรค์กันครับเป็นจุดประสงค์เรา
ครับ
คือจะได้เจอเพื่อนใหม่
ๆครับเมื่อคืนได้ออกไป meeting ตรงนู้นไหมครับ
ไปครับ
เป็นไงบ้างพี่ความรู้สึก
สนุกสนานดีครับได้
กันเองดี
กันเองดีครับ
ครับๆอยากจะฝากอะไรไว้กับกลุ่มของ
ได้พบพี่น้องใหม่
EVEREST หน่อยไหมครับ
ก็คืออยากจะให้จัดอย่างนี้ไปตลอดนะครับ
ครับ
เราจะได้พบปะสังสรรค์กันทุกปี
ครับ
ครับผม
ครับโอเคครับพี่ขอบคุณมากครับ
ครับ
พี่เก่งครับ
พี่เก่งครับ
มาครับ
ครั้งแรกนี่คืออะไรที่ทำให้เราอยากออกมาพี่
อ๋ออยาก ชมธรรมชาตินอกจากออฟฟิศ
เนาะพี่
เรา
เครียดเนาะ
ทำงานออฟฟิศเครียดเราก็เข้ามาหาธรรมชาติ
อ๋อครับพี่
ครับชอบในการลุยๆชอบชีวิตลุยๆแบบนี้ก็เลย จากรถเก๋งก็เลยเปลี่ยนเป็นรถปิกอัพ <laughs> แล้วก็ มีอุปกรณ์ up ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าสะดวกคล่องแคล่ว ในการเคลื่อนตัว
ครับ
ครับผม
ครับหมด
หลังจากเกษียณแล้วอาจจะไปท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยหาความสุขงั้นเราวางแผนอนาคต
อ๋อ
ก็เลยออกมาในแนวนี้บ้าง
ครับ
ครับ
ครับแล้วสมัยก่อนที่ออกไปมีเจอปัญหาอะไรบ้างไหมพี่เวลาไปกางเต็นท์
เวลาปัญหาส่วนมากก็จะเจอพื้นเปียก
เจอพื้นเปียก
น้ำไหลอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
น้ำไหล เดี๋ยวนี้สบายแล้วฮะ เราย้ายขึ้นมาข้างบนหลังคา
<laughs> สบายเลยพี่
สบายแล้วครับ
ครับแล้วเมื่อคืนได้ออกไป meeting กับเขาไหมครับ
ก็พอดีอยากออกไปเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเห็นเพื่อนๆหลายคนเขาไปแล้วแต่พอดีมันข้างหน้ามันเละไปหน่อย
เละไปหน่อยก็อยู่ที่เต็นท์
อยู่ในเต็นท์
ครับ
ทำอาหารทานกันในครอบครัว
ครับอ๋อ
เดี๋ยวคืนนี้เอาแน่
คืนนี้เอาแน่นะพี่ได้ครับพี่งั้นเดี๋ยวตอนคืนเจอกันนะครับขอบคุณมากครับ